สวัสดีค่ะ พบกับช่องพากินพาแอ่วมื้อนี้นะอ้วนสิ เสนอเมนูอีหยังคะ
สวัสดีครับ แกงหน่อไม้ครับผม
แกงหน่อไม้สูตรน้าอ้วน อิหยังกะ
มะขวง
ขวง
เดี๋ยวจะใส่มะขวงต้าเม็ดขนาดนี้เลย
ดอก
ใช่ถ้าบ่มีผักจวง
ผักหยังก็
ผักจวง
อะไรผักจวง
ไปหาดูใน Google เนาะ
เอาอีกแล้ว ตำพริกใส่หยังแน่นะอ้วน
มีกระเทียมตะไคร้
นี่ แล้วก็อันนี้เนี่ยตำใส่เลยบ่
นี่เดี๋ยวใส่ทีหลังแล้วก็มีพริก มีปลาห้า
เอาเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่บักขวงเป็นแนวใด บักขวง
นะ เผ็ดขนาดเลยอะนะ
บักขวง โอเค
หอมเลยไม่ใส่แกงหน่อไม้
มันใส่ได้แต่แกงหน่อไม้อย่างเดียวบ่แกงอื่นใส่ได้บ่
ใส่แล้วแต่คนมักอะ
อืม
แต่ใส่แกงหน่อไม้มันเปลืองไง
อืม
อย่างเราคู่กันนะแกมันเปลืองกันอะ
ดอก ก็มีอิหยังแหน่นี่ ใส่ยอดบักฟัก ผักชะอมบักอึ ข้าวโพดนี่ก็ใส่บ่
ใส่กัน
ดอก
ข้าวปางหวานซ้ำเหรอ
โอ้เสียงรถ
แล้วก็มี
ตั้ง ใส่หยังอีก
ก็ตอนนี้กับปลาห้าซับเรียบร้อยนะครับเนาะ
โอ้ รถเสียงรถ
ดูเครื่องผมด้วย
นี่
มีเห็ดหอบ
มีบักอึ
ข้าวปาง เงือบบอกฟัก นางเห็ดหูหนูด้วยก่อน ไม่ได้ออกมาเตี่ย
ใส่ปลาร้า
นี่ใส่อีกก่อนเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ
<laughs>
มันเกี่ยวได้ไหม
แล้วบักขวงใส่ตอนใด
ใกล้แล้วกะ นี่คือมะขวง บัก
โอ้ มะขวง อ๋อใส่ไปในครก
อ่าตอนนี้น้ำก็โมโหแล้วครับเนาะ
ดอก น้ำเดือดปุ๊ๆเลย
เราจะได้เอา พริกใส่ละ
อืม
งวง ดัก
เคี่ยวดีเนาะ
ว่าว่ะ
ใส่น้ำล้างครกอีกติ
อ๋อสูตรนะครับ คุณไม่รู้อะไรซะแล้ว นี่
โอเคเรามัน
นี่ก็รอหั่นกำนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะได้ใส่เครื่องรอหน่อไม้มันสุกกำหนึ่ง รอหน่อไม้สุกกำหนึ่ง อ่า น้ำก็เดือดหน่อไม้ก็ใกล้จะสุกแล้วนี่ก็ลงเห็ดถอบไปก่อนนะครับเนาะ อืมมาแล้วเห็ดถอบ จากนั้นก็ลงบกฟัก อยู่ตังอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะขยะกลับมาเด้ออุ้ยนะอู้สุดเด่นใส่อ่ะ เดี๋ยวผักเนี่ยเดี๋ยวก็ใส่มันดูนะมันจะเละ
<laughs> อิหยังมันจะเล่น
มันจะเละ เดี๋ยวรอสักกามความข้อใส่ผักนะครับเนาะเดี๋ยวรอข้างหน้ามันน้ำมันนักนักอยู่นะล่ะ รอน้ำมันแห้งสักหน่อยก่อนก็ใส่นะครับ ตามด้วยข้าวป้าง อ่า บ้า สูตรไผ่กับสูตรไผ่กะ อ้าวจากนั้นเราก็จะได้ใส่ ยอดบักฟัก แล้วก็ผักละนะครับเนาะ ใกล้จะได้กินละแหมน้อยเดียว
โอ้ เสียงเพลงเพิ่นเนาะ
เออ หอมขึ้นเลยอะโอ้ มาเด้อไผ่ขยะ อยู่ใกล้ๆนี่ก็มากินด้วยกันเด้ออู้แต่น่ะนี่ มากินด้วยกันเด้อมันไม่หมู่กินอ่ะ เอาเนาะ เอา เนาะเนี่ย ป๊าด แกพาแกเชียนโดดลงทำเนาะ นะ มีหมกฟัก มี สารพัดสารเพเนี่ย แกงหน่อไม้ เอา ไปแค่อยากจะสั่งมาเด้อเลยจะส่งเคอรี่ไปให้ สำหรับคลิปนี้ก็ เต้นะครับเนาะเดี๋ยวจะได้กินข้าวแล้วหันนะต้มน้ำลายปั่นไว้งานแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ